สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แม่ดาก็ กำลังนั่งอยู่นะคะ ได้ยินเสียงประกาศนะคะ สิ่งที่อยากได้นะคะแม่ดาก็เลยวิ่งออกมาทันเวลาพอดีนะคะ เออ นี่ค่ะ
ปลาดุกบ่ครับ
บ่
ปลาตะเพียน
แมน
ปลาในครับ
บ่ปลาในมัน ตัวใหญ่
นี่ครับ
มันถุงเท่าไหร่
ตัวละบาท ตัวละ 2 บาท
โอ้ย
มีปลานิ่
บ่เอาปลานิ่เอาปลาตะเพียน
ยังอยู่
จ้าถุงเท่าไหร่ ถุงเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
เอาถุงละ 100ครับ
ฮะ
ถุงละ 100
บอก เอ้ามันคืออันนี้บ่แข็งแรง แข็งแรงบ่ โอ้อันนี้มันหลายหัวมันบ่แข็งแรง
ปลาสลิด
อันนี้ปลานวลจันทร์เนี่ยนี่นะ ปลานวลจันทร์ ปลาตะเพียน นี่ปลานิ่นน่ะ ปลานิ่นเลี้ยงแล้วมันบ่ใหญ่
บ่ใหญ่เดียว
เออมันบ่ใหญ่มันมีลูกแล้วมันจักมันหายไป
งูกินแล้ว
บ่แม่นมันปล่อยเฮาปล่อยแล้วมันบ่เห็นเลยแต่ว่าแต่ปลาตะเพียนปลาไม่เห็นอยู่
ไม่ปลาคอจริง
บ่
ปลาตะเพียนมันบ่งามครับเอาเป็นมือไม้เลยบ่
บ่งามครับ มันบ่ค่อยอยากรอด
นี่ปลาในมันแข็งอยู่ปลานิ่นปลาตะเพียนอ่อน
มันเบิดเนาะจะขายถูกๆไป
ดูหาที่บาทแล้วบ่น่ะ
เออ นี่50 บาท
ไปถึงครับ
อันนี้
ก่อนเดี๋ยว
เอาลองดู ได้หมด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  ไปหลายเดี๋ยว
เอาสามถุงครับเอาไปสามถุง
นี่ถุงอะไรกัน
ปลาเหมือนกันครับ
เหมือนกัน นี่ร้อยหนึ่งบ่
ครับ
เอามาสามถุงเลยซะมันสิบ่รอดแล้วนะมันรอด
นี่เหรอ
เออ จะได้มันรอดกันมันรอดจะได้มันรอดกัน
คนหลายบ่มีครับ
ฮะ
คนหลายบ่
ก็บ่หลายหรอกจ้ะมื้อนี้เอาไป
มีนิดหน่อยบ่ครับผมซื้อมาแล้วผมยาย
โอ้ยมีเงินหน่อยก็มีอยู่โอ้ยได้อยู่ซั่นน่ะเอ้าเกือบบ่ได้เนาะ
ของครับผมของครับมื้อนี้วันแม่มันถึง
วันพ่อ
พ่อพ่อพ่อเป็นโอ้โหลงมือแล้วเนี่ย ไปแล้วครับผม
จ้า ไป เราได้ปลาแล้วนะคะ โอ้ยแม่ดาก็วิ่งมานะคะ
พันป่าดิ้นป่าได้พันป่าหมอแปลงเท่พันป่ายี่สกนวล
ไปเราไป เลี้ยงปลาในนาข้าวกันนะคะ FC เลี้ยงปลาในนาข้าวกันเนาะแม่ดาก็วิ่งมา เกือบไม่ทันนะ ฝนก็ตกตกหยุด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 ตกตกนะคะ ไป มาค่ะ เราจะมาเลี้ยงปลาตะเพียนในแปลงนาข้าวนะคะ ซึ่งปลาตะเพียนก็หลายวันแล้ว มันไม่ค่อยแข็งแรง ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่านะ เพราะว่ามันต้องเขาเอามาจาก บ่อใหม่ๆเนาะ อันนี้ หวังว่าคงจะรอดนะ ให้ปลามันได้กินอะไรนะ กินหญ้านะคะ ขอให้รอดนะ ขอให้รอดนะ คือปลามันหลายวันแล้ว เอารอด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 ไปไปไป มันต้องเลี้ยงตั้งแต่ต้นปี ปลามันถึงจะโต วิมีกุ้งด้วย มีกุ้งด้วย รอดครึ่งนึง ก็ยังดีนะ ไปไป รีบโตไวๆนะ ให้ปลามาช่วย ปลากินพืชเนาะ ไปแล้ว โอ้โห ดีใจไปแล้ว นนนนนน ว่ายน้ำกันแล้ว เอามาลงแปลงนี้นะคะ สารอาหารเยอะ แล้วก็หญ้าก็กำลังขึ้นเยอะ ให้มันได้ อะไรนะให้มันได้น้ำก่อน ให้น้ำใหม่เข้าไปก่อน ไป ไปโอ้ รีบโตไวๆนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว หวังว่าจะรอดนะ รอดครึ่งนึง ไม่รอดครึ่งนึง ปฐมพยาบาลมันก่อน ข้าวกำลังงามเลยทีเดียว ข้าวงามขนาดเลยนะ หมดแล้ว ข้าวเขียวงามขนาดเลยนะ FC ดูสิ ป้า เขียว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  ดูสิข้าวงามงาม งามมากงามมาก แล้วมันก็จะไปนะคะ มันก็จะไปแปลงนู้นแปลงนี้นะคะ มันก็จะไปเนาะ โอ้ ดีใจ ยังเหลือปลานวลจันทร์อีกถุงนึงนะคะ อันนี้เราจะแบ่งนะคะ แบ่งแปลงนู้นบ้าง แบ่งแปลงนี้บ้าง แบ่งให้มันอยู่หลายๆแปลง มันจะได้ไม่แน่น นี่เป็นปลานวลจันทร์ โห กระโดดเลย นี่แสดงว่าแข็งแรงดี เอาไปใส่แปลงบนบ้าง ใส่แปลงข้างบน มีปลานิลอยู่หนึ่งตัว เอ้า ไปเลยปลานิล เดี๋ยวเราจะไปใส่แปลง ตรงนู้นอีกนะคะ แบ่งใส่หลายๆแปลงเนาะ โอ้ ข้าวงามขนาดเลย ใส่แปลงนี้อีก เลี้ยงปลาในแปลงนาข้าว โอ้โห ไปแล้ว ไปอย่างรวดเร็ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ แดดออกแล้วเนาะ แดดออกแล้ว ข้าวก็ดำปื้อๆ เขียวงามคักขนาดเลย มีแปลงนี้แหละน้ำลึก น้ำลึกกว่าเพื่อน ดูลมพัดข้าวนะคะ งามขนาดเลยเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ